อยู่แล้ว เอาเลย เอาแม่ เอาโลด บ่ต้องรอ
บ่เอาเบิดสิทธิ์เลย
สามเทื่อแล้ว เอา ถึงน้อยแล้ว
ปลาหยังก็เอาละช่วงเนี้ย วินาทีเนี้ย ตะเพียน ปลาแดง ไซส์ 2 นิ้ว กินแฮงจังเด้อปลาฮะเนี่ย กระซากเอา กระซากเอา กินต่างจากปลานิลจังนะ ปลานิลนี่กินอีกแบบนึงเลย <laughs> บ่